นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะะวันนี้นะคะครูมีอะไรมาด้วย ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ใช่ไหมคะอ่ะสิ่งแรกเลยที่นักเรียนสังเกตเห็นเห็นอะไรคะ
มีดอก
สีของดอกใช่ไหมคะดอกไม้แต่ละชนิดจะมีสีของดอกที่ แตกต่างกันใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้ เรารู้ไหมว่าดอกเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ดอกเกสรค่ะ
อ่ะ กลีบดอกและเกสรใช่ไหมคะ อ่ะคราวนี้นะคะส่วนประกอบของดอกจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาศึกษาดูนะคะ ครูยกตัวอย่างเช่นดอกชบานะคะดอกชบานะคะ จะเป็นดอกที่มีส่วนประกอบครบนะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงนักเรียนรู้ไหมว่ากลีบเลี้ยงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ อ่ะนะคะกลีบเลี้ยงนะคะจะมีลักษณะเป็น สีเขียวๆเห็นไหมคะ อ่ะที่อยู่ตรง ฐานของกลีบดอกนะคะแต่ส่วนนี้เราจะเรียกว่าฐานรองดอกนะคะ ตรงเขียวๆเอ่อจะเป็นกลีบเลี้ยงนะคะคราวนี้ เวลาที่ดอกไม้บานเนี่ยเราจะมองกลีบเลี้ยงไม่เห็นใช่ไหมคะอ่าหรืออาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ กลีบเลี้ยงนะคะถ้าเกิด อยู่ในดอกที่ตูมนะคะเราจะเห็นชัดนะคะเพราะว่าอะไร อ่ะนะคะถ้าเกิดเป็นดอกที่ยังบานอยู่เราจะมองเห็นกลีบเลี้ยงได้ไม่ถนัดใช่ไหมคะหรือไม่ชัดเพราะอะไร
ดอกมันบานครับ
อ่ะค่ะกลีบเลี้ยงนะคะจะสามารถเห็นชัดเจนก็ต่อเมื่อดอกยังตูมอยู่นะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าหน้าที่หลัก ของกลีบเลี้ยงนะคะจะทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกที่ยังตูมอยู่นะคะดอกที่ยังตูมเนี่ยเขายังมีกลีบดอกที่อ่อนใช่ไหมคะอ่านึกถึงภาพดอกไม้ที่กำลังเพิ่งเกิดใช่ไหมคะกลีบเขาเนี่ยกลีบดอกของเขาเนี่ยจะอ่อนนะคะกลีบเลี้ยง ก็เลยต้องทำหน้าที่ในการห่อหุ้มดอกที่ยังตูมอยู่นะคะเพื่อ ป้องกันอะไรคะ
อันตราย
อ่าเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองนะคะปีกเอ่อกลีบเลี้ยงเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงนะคะเขาก็จะป้องกันอันตรายของดอกไม้ที่ยังตูมอยู่นะคะอ่ะ ส่วนถัดมานะคะส่วนถัดมาจากกลีบเลี้ยงนะคะจะเป็น อะไรคะ ตรงนี้เรียกอะไรคะ
ดอก
อ่ากลีบดอกนะคะ กลีบดอก สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นเป็นสิ่งแรกเลยก็คืออะไรคะ มีลักษณะเป็นยังไง มีลักษณะเป็นยังไงคะกลีบดอก
สีสันสวยงาม
อ่าสีสันสวยงามนะคะแล้วสีสันของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า อย่างเช่นดอกกุหลาบดอกนี้มีกลีบดอกสีอะไรคะ
สีแดง
อ่าสีแดงส่วนดอกชบามีกลีบดอกที่เป็นสี
ขาวค่ะ
อ่าสีขาวนะคะแล้วก็มีลายสีแดงตรงนี้นะคะ ดอกเข็มมีกลีบดอกสีอะไรคะ
สีแดง
อ่าสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นดอกกุหลาบเหมือนกันนะคะแต่ดอกกุหลาบดอกนี้จะมีกลีบดอกเป็นสี ขาวใช่ไหมคะ ส่วน ดอกนี้นะคะจะเป็นดอกบานบุรีดอกบานบุรีจะมีกลีบดอกเป็นสี
เหลือง
สีเหลืองนะคะส่วนดอกต้อยติ่งจะมีกลีบดอกเป็นสี
ม่วง
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมว่ากลีบดอกเนี่ยนะคะเขาจะมีสีที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วมันทำหน้าที่อะไรล่ะ
ทำหน้าที่ดูล่อแมลงให้มาผสมพันธุ์ค่ะ
ล่อแมลง
อ่า ทำหน้าที่ในการล่อแมลงเพื่อที่จะให้มาผสมเกสรใช่ไหมคะอ่ะ ถ้าเกิดดอกไม้เนี่ยมันมีสีเดียวกันหมดเลย มันก็จะไม่สามารถดึงดูดแมลงใช่ไหมแต่ถ้ามันมีหลายสีนะคะแมลงก็จะอยากบินไปนะคะเพื่อที่จะไป ผสมเกสรนั่นเองนะคะ ส่วนที่สามนะคะส่วนประกอบของดอกไม้ส่วนที่สามก็คือเป็นเกสรใช่ไหมคะอ่ะเกสรจะมีเกสรเพศอะไรบ้างคะ
เพศผู้ กับเกสรเพศเมียค่ะ
อ่ะจะมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไง ว่าอันไหนเป็นเกสรเพศผู้ อันไหนเป็นเกสรเพศเมียนะคะ เราจะสังเกตจากอะไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ดอกชบาที่ครูถืออยู่นะคะ นักเรียนสังเกตไหมว่าจะมีเกสรใช่ไหมคะอ่าเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า สีเหลืองทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีเกสรที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนะคะ หัวเล็กๆเนี่ยจำนวนเยอะใช่ไหมคะอ่ามีจำนวนเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดเรามองมาที่ยอดของเกสรเลย นักเรียนสังเกตเห็นว่าเกสรมันจะมีอยู่กี่อันคะ
สี่
อ่าบางดอกจะมีอยู่สี่อัน บางดอกจะมีอยู่ห้าอันใช่ไหมคะ มีจำนวนที่ไม่มากนะคะ แต่ถ้ามีจำนวนเยอะๆแบบนี้เห็นไหมอ่าจำนวนเยอะๆแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเกสรเพศผู้นะคะ ถ้ามีจำนวนเยอะมากกว่า เราจะเรียกว่าเกสรเพศ
เมีย
เราจะเรียกว่าเกสรเพศผู้นะคะ ถ้ามีจำนวนเยอะกว่านะคะ เราจะเรียกว่าเกสรเพศผู้ แต่ถ้าเกิดมีจำนวนน้อยกว่าเนี่ยนะคะ ที่อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ เราจะเรียกว่าเกสรเพศ
เมีย
อ่าเรียกว่าเกสรเพศเมียนะคะอ่าทบทวนนะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้มีทั้งหมดกี่ส่วนคะ
สี่ส่วนค่ะ
อ่ะสี่ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งคือ
กลีบเลี้ยงค่ะ
อ่ะส่วนที่หนึ่งคือกลีบเลี้ยง ส่วนที่สองคือ
กลีบดอก
กลีบดอกนะคะ ส่วนที่สามคือ
เกสรเพศผู้ค่ะ
อ่ะ ส่วนที่สี่นะคะคือเกสรเพศ
เมียค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนประกอบของดอกไม้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วน แต่จำเป็นไหมคะที่เราจะต้องมีส่วนประกอบของดอกไม้ทั้งหมดสี่ส่วนเลย
ไม่ค่ะ
อ่าไม่จำเป็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ศึกษานะคะว่าดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีส่วนประกอบเป็นยังไงนะคะ คราวนี้นะคะ การพิจารณานะคะว่าดอกไม้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เราจะมีเกณฑ์การพิจารณาอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือพิจารณาตามส่วนประกอบของดอกนะคะ พิจารณาตามส่วนประกอบของดอกก็คือ มีกลีบเลี้ยงไหมนะคะ มีกลีบดอกไหม มีเกสรเพศผู้ไหม มีเกสรเพศเมียไหมนะคะ ถ้าเกิดดอกไม้เนี่ยนะคะ อย่างเช่นดอกชบา หรือดอกกุหลาบนะคะ อย่างเช่นดอกกุหลาบนะคะ มีกลีบเลี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ มีกลีบดอกไหม
มีค่ะ
อ่ะมีนะคะ มีเกสรเพศผู้ไหมคะ
มีค่ะ
อ่ะมีเกสรเพศผู้แล้วก็มีเกสรเพศเมียด้วย แบบนี้เขาเรียกว่ามีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วน ถ้ามีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วนเราจะเรียกว่าดอก
สม
ครบส่วนนะคะ เราจะเรียกว่าดอกครบส่วน ก็คือมีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วนเลยนะคะ
สี่ส่วน
แต่ถ้าเกิด ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป อย่างเช่น ไม่มีกลีบเลี้ยง หรือไม่มีกลีบดอกนะคะ หรือไม่มีเกสรเพศผู้ หรือไม่มีเกสรเพศเมีย ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะคะ เราจะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนะคะ เราจะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดอกอะไรคะนี่
ดอกเฟื่องฟ้า
อ่า อันนี้เป็นดอกเฟื่องฟ้าใช่ไหมคะ ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยสังเกตเลย เรามองมาปุ๊บ เป็นยังไง สีสันสดใสสวยงามใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีสีสันคนละสีเลย แต่เฟื่องฟ้าเนี่ยนะคะ ยกเว้นก็คือเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาจะไม่มีกลีบดอกนะคะ อ่า ไม่มีกลีบดอกบางคนสงสัย เออไม่มีได้ไง ก็นี่ไง ที่เป็นสีสีนี่ไงคะครู ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่าใบประดับนะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าใบประดับนะคะ ส่วนดอกมันอยู่ตรงไหนนะคะ อ่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะด้านใน
เห็นค่ะ
อ่ะ ตรงนี้นะคะ ในนี้มีอยู่ทั้งหมดสามอันใช่ไหมอ่ะ ดอกเฟื่องฟ้าจะเป็นดอกที่ไม่มีกลีบดอกนะคะ ไม่มีกลีบดอก เพราะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าใบประดับเนาะ เรียกว่าใบประดับนะคะ ส่วนกลีบเลี้ยงเขาอยู่ตรงไหนนะคะ กลีบเลี้ยงเขาก็คือ อ่ะ เห็นไหมคะที่เป็นสีเขียวๆตรงเนี้ยที่ยืดยาวออกมาเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ะ เป็นกลีบเลี้ยงนะคะที่เขาประกอบติดกัน แล้วตรงปลายกลีบเลี้ยงเนี่ยก็จะมีแฉกออกมานะคะ อาจจะประมาณ สี่ห้า กลีบนะคะ เสร็จปุ๊บด้านในพอเราฉีกออกไปนะคะ พอเราฉีกออกไปนะคะ เราจะเจอเกสรเล็กๆนะคะอ่ะเกสรเล็กๆเลยนะคะนี่ อ่ะ อย่างบางดอกก็จะมีทั้งเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย แต่บางดอกอาจจะมีแค่เกสรเพศผู้นะคะ หรือบางดอกจะมีแค่เกสรเพศเมีย แต่ครูถามว่า อดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาไม่มีกลีบดอกใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าใบประดับ เพราะฉะนั้นดอกเฟื่องฟ้าจะเป็นดอกครบส่วนไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่า ดอกเฟื่องฟ้าจะเป็นดอกไม่ครบส่วน เพราะว่าขาดกลีบ
ดอก
อ่าขาดกลีบดอกใช่ไหมคะ แต่บางดอกก็อาจจะขาด เกสรเพศผู้ก็ได้ หรือขาดเกสรเพศเมียก็ได้ แบบนี้แหละนะคะ เราจะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนะคะ ดอกไม่ครบส่วนมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นมะละกอ ดอกมะละกอเนี่ยนะคะ ถ้าเกิด เราปลูกต้นมะละกอปุ๊บ พอต้นมันโตเนี่ย อย่างบางต้นนะคะ มีดอก แต่ไม่มีผลให้เรากินใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
ส่วนบางต้นปลูกขึ้นมามีผลให้เรากินตลอดเลยนะคะ เป็นเพราะว่า ต้นที่มีผลเนี่ยมีเกสรเพศอะไรคะ
ผู้และ
อ่ะมีเกสรเพศเมียใช่ไหม แต่ต้นที่ไม่มีลูกนะคะ จะเป็นเกสรเพศ ผู้ใช่ไหม เพราะเวลาเกิดการปฏิสนธิเนี่ย เมื่อแมลงบินไปเกาะใช่ไหมคะ จากต้นเกสรเพศผู้ เกสรก็จะติดขาแมลงมา แล้วก็มาเกาะที่เกสรเพศเมียใช่ไหมคะ ที่เกสรเพศเมียจะมียอดเกสรเพศเมียใช่ไหม ถ้าเกิดเขาพร้อมแล้วเขาก็จะมียางเหนียวๆเอาไว้ดูดจับ เกสรเพศผู้ใช่ไหมคะ พอมันมาติดปุ๊บ มันก็เกิดการปฏิสนธิ พอเกิดการปฏิสนธิ ก็มีลูกออกมานั่นเองนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าดอกไม่ครบ ส่วนนะคะ
ส่วน
แต่ถ้าเกิดเราพิจารณา ตาม เกสรนะคะ ซึ่งเกสรดอกไม้จะมีอยู่สองประเภทใช่ไหมคะ อ่าหนึ่งคือเกสรเพศ
ผู้
สองคือ
เกสรเพศเมีย
อ่าถ้าเราพิจารณาตามเกสรใช่ไหมคะ ถ้าเกิดในหนึ่งดอกเนี่ยนะคะ อย่างเช่นดอกชบาหรือดอกกุหลาบเนี่ย ในหนึ่งดอกมีทั้งเกสรเพศผู้และก็เกสรเพศ
เมีย
เมียเราจะเรียกว่าดอกสมบูรณ์
เพ
เพศนะคะ แต่ถ้าเกิด เป็นดอกที่ มีแค่ เกสรเพศผู้อย่างเช่นดอกมะละกอที่ครูพูดเมื่อกี้ใช่ไหมคะอ่ะหรืออย่างเช่นมีแค่ดอกเอ่อมีแค่เกสรเพศเมีย ก็คือขาดไปหนึ่งอย่างเราจะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์
เพศ
เพศใช่ไหมคะอ่าเราจะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์เพศ คราวนี้ย้อนกลับมานิดหนึ่งนะคะ ดอกไม้ทุกชนิดที่เป็นดอกครบส่วน จัดเป็นดอกสมบูรณ์เพศไหมคะ จัดเป็นดอกสมบูรณ์เพศไหมคะ
เป็น
เป็นไหม
เป็น
อ่าเป็นสิเพราะว่าดอกครบส่วนต้องมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ
สี่ส่วน
อ่าสี่ส่วนซึ่งจะต้องมีเกสรทั้งหมดกี่ชนิด
สอง
สองชนิดเพราะฉะนั้นจัดเป็นดอกสมบูรณ์
เพศ
แต่ ดอกสมบูรณ์เพศจะเป็นดอกครบส่วนไหมคะ เป็นไหม
เป็นค่ะ
ดอกสมบูรณ์เพศ จะเป็นดอกครบส่วนไหมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดอกครบส่วนใช่ไหม
ค่ะ
อย่างดอกบางประเภทมีเกสรเพศผู้เพศเมียอยู่ด้วยกันแต่ ไม่มีกลีบเลี้ยง อย่างเงี้ยหรือไม่มีกลีบดอกเหมือนดอกเฟื่องฟ้าใช่ไหมคะเราก็จัดว่าเป็นดอก อ่าไม่ครบส่วนใช่ไหมอ่า คราวนี้นักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะคราวนี้จะให้นักเรียน ลองดูดอกไม้ของตัวเองนะคะที่ครูให้เตรียมมาว่า อ่าส่วนตรงกลางนะคะตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด กี่อันคะ
สี่อัน
อ่านะคะ สังเกตเลยว่า เกสรเพศเมียนะคะเขาจะมี อ่าเขาจะมีก้านอะไรลูก อ่าก้านเกสรเพศเมียใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ยอดเกสร
อ่ายอดเกสรเพศเมียก็คืออยู่ตรง บนสุดใช่ไหมอ่านะคะ มีก้านเกสรเพศเมียมียอดเกสรเพศเมียใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอถัดลงมานะคะ ลงมาข้างล่างนะคะถ้าเกิดเราฉีกกลีบออกนะคะ ภายในตรงนี้นะคะเขาจะมี อ่า อ่าดูตรงนี้เห็นไหมคะนี่ ตรงนี้นะคะนี่เห็นไหม อ่าตรงนี้นะคะ จะเป็นรังไข่นะคะซึ่งภายในรังไข่เนี่ยจะมี อ่าจะมีออวุ้นนะคะจะมีออวุ้นอยู่นะคะซึ่ง เกสรเพศเมียก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียใช่ไหมคะเมื่อเกิดการปฏิสนธิกันมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ในออวุ้นนะคะออวุ้นก็คืออยู่ด้านในของรังไข่ อ่าเข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดเราฉีกส่วนประกอบทั้งสี่ส่วนใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งก็คือกลีบเลี้ยงอ่ะกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงส่วนใหญ่ที่เราเห็น จะมีลักษณะเป็นสี
เขียว
เป็นสีเขียวนะคะแต่ ดอกไม้บางชนิดอาจจะมีกลีบเลี้ยงเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ส่วนที่สอง กลีบดอกนะคะอ่ะกลีบดอกจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนเกสรเพศผู้ก็คือจำนวนจะ
เยอะกว่า
อ่าเยอะกว่านะคะ และเกสรเพศเมียจะจำนวน
น้อยกว่า
อ่าน้อยกว่านะคะ แต่จำเป็นไหมว่าดอกไม้ทุกชนิดจะต้องมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน
ไม่
อ่าไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างดอกชบาเนี่ยเขาจะมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ดอกไม้บางชนิด อาจจะมีเกสรเพศผู้อยู่ดอกหนึ่งเกสรเพศเมียอยู่ดอกหนึ่งก็ได้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะลองศึกษาดูนะคะว่าดอกไม้ที่เรียนนำมาเนี่ยนะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนนะคะฉีกดูส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ ไม่เห็น อ่ะนะคะหลังจากที่เราฉีกส่วนประกอบของดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าดอกไม้บางชนิด ก็มีส่วนประกอบครบทั้ง สี่ส่วนนะคะบางชนิดก็จะมีส่วนประกอบไม่ครบทั้ง สี่ส่วนใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นดอกทองอุไรนะคะเราฉีกออกมาปุ๊บ อ่ะเห็นไหมมีเกสรเพศอะไรบ้างคะ อ่ะเพศผู้กับเพศเมียเพศผู้มีทั้งหมด เท่าไหร่คะนี่ สี่ใช่ไหมคะเพศเมียมีอยู่ หนึ่งนะคะ มีกลีบดอกมีกลีบ เลี้ยงแบบนี้ครบทั้งสี่ส่วนประกอบใช่ไหมคะอ่าแบบนี้เรายังเรียกได้อีกว่าเป็นดอกครบ ส่วนแล้วก็ยังเป็นดอกสมบูรณ์ เป็นดอกสมบูรณ์เพศด้วยนะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน
เข้าใจค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่ะครูนะคะก็มีสื่อการสอนมาให้นักเรียนเล่นนะคะอ่ะให้นักเรียนนะคะ นำตัวหนีบนะคะซึ่งมีข้อความต่างๆเนี่ยนะคะหนีบลงไปให้ ตรงกับลูกศรที่ชี้ออกมานะคะเป็นเกมสนุกๆนะคะง่ายๆนะคะ อ่ะนะคะ คราวนี้มาดูกันนะคะว่าเพื่อนนะคะทำถูกไหมนะคะอ่ะหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งคือก้านชูดอกถูกไหมคะ
ถูก
อ่ะนะคะหมายเลขสองคือกลีบเลี้ยงถูกไหมคะ
ถูก
อ่ะ หมายเลขสามคือกลีบดอก
ถูกครับ
อ่ะหมายเลขสี่นะคะก้านชูอับเรนูถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกนะคะ หมายเลขห้าหมายเลขหกนะคะยอดเกสรเพศเมียถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่าถูกนะคะ หมายเลขเจ็ดก้านเกสรเพศเมียถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่าตัวนี้เป็น อะไรลูก ตรงนี้ที่ชี้เป็นอะไรคะ
อา
อับเรนูนะคะ ตัวนี้ไม่ถูกนะคะ ตัวนี้เป็นอับเรนูนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น รังไข่ถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกนะคะ ส่วนหมายเลขเก้าในรังไข่จะเป็น
ออวุล
อ่าเป็นออวุลใช่ไหมคะอ่าปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเรียนเรื่องส่วนประกอบของดอกแล้วนะคะก็หวังว่านักเรียนจะมีความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู